แมทธิวบทที่หกข้อสี่บอกว่าเพื่อว่าทานของท่านจะเป็นทานลับและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่าน หลายครั้งในชีวิตของเรานั้นเราช่วยเหลือคนอื่นเรา ไปรับใช้คนอื่นแต่ว่าไม่มีใครเห็นไม่มีใครขอบคุณเราแต่พระเจ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์จดบันทึกไว้ว่าเราทำอะไรพระเยซูตรัสในพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าสิ่งที่เราทำในที่ลี้ลับที่ไม่มีใครเห็นนั้นพระเจ้าจะอวยพรเราต่อหน้าต่อตาคนอื่นในที่เปิดสว่างขึ้นดังนั้นอย่ากังวลนะครับถ้าไม่มีใครให้เครดิตเรา ชมเราหรือว่าขอบคุณเราอย่าท้อใจนะครับพระเจ้าทรงเห็นความเสียสละของเราพระองค์ทรงเห็นว่าเราไปช่วยเด็กนักเรียนคนนั้นพระองค์เห็นว่าเราไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านคนนั้นเราตื่นนอนเช้าเพื่อไปซ้อมในทีมนมัสการพระองค์เห็นว่าเราไปทำงานอยู่ในครัวช่วยงานของพระเจ้าพระเจ้าจะทรงอวยพรเราพี่น้องพี่น้องอาจจะทำการดีในที่ลับไม่มีใครเห็นแต่ว่าพระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เห็นหัวใจของท่านเห็นการกระทำของท่าน พระเจ้าของเรานั้น อยากที่จะ ตอบแทนท่านและขอบคุณท่านพระองค์รู้ว่าจะเปิดบัญชรท้องฟ้าให้แก่ท่านได้อย่างไร พระองค์ จะทำดีกับท่านกลับแก่ท่านเมื่อทำทำดีต่อคนอื่น นั่นเป็นวิธีการของพระเจ้าท่านหว่านสิ่งใดท่านได้สิ่งนั้น เมื่อท่านให้แก่คนอื่นพระเจ้าก็จะประทานให้กับท่านกลับมากกว่าที่ท่านให้เมื่อท่านสำแดงความโปรดปรานหรือความเมตตากับคนอื่นพระเจ้าก็จะสำแดงความโปรดปรานและเมตตาแก่ท่าน เมื่อท่านนั้น ไปทำงานรับใช้พระเจ้า ดูแลธุรกิจของพระเจ้าพระเจ้าก็จะทรงให้การทะลุทะลวงการเลื่อนขั้นประตูที่เปิดออกที่ท่านเปิดเองไม่ได้ พระองค์นั้นจะทำให้ท่านมีพระพรมากขึ้นเกินที่ท่านเข้าใจต่อหน้าต่อตาคนอื่นให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ให้โอกาสเราที่จะไปรับใช้คนอื่นและรับใช้พระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูมาเพื่อรับใช้มนุษย์เราอยากเป็นเหมือนพระเยซูเราอยากจะรับใช้คนอื่นเราอยากจะทำดีกับคนอื่นในนามพระเยซูคริสต์เอเมน